น้องก็จอม
สวัสดีจ้า
โอ
ยังไง้เนาะเลขออกแล้ว
เป็นจังใดเนาะแล้วง่ายไปครับนี่
โอ้ ย หงายหงายท้องเลย
เออ หงายท้องตัวต้องหงายเก้าขึ้นเป็นหกครับผม
จ้า
จังว่าอัน ที่จริงน่ะ เว้าถึงตัวเลขเนาะถ้าแม่นผู้เพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็เอาเป็นคือว่าล่ะจังว่า
เออแม่นอยู่จ้ะ
FC ทางภาคใต้เพิ่นโทรมาเนาะมาว่าโอ้ซั่นเลขน้องเก้าจอมก็เข้านะเลขอาจารย์ไข่ก็เข้าว่าซั่น
แม่นอยู่จ้ะ
ครับเพิ่นก็ไอ้นั่นนี่หรอแต่ว่าทั้งเขาเจ้าผู้เพิ่นถือเพิ่นก็บ่ถือหลายเนาะเป็นตัวกันจังซี่แหม
มันเป็นตัวกันจ้ะมันก็ถูกหลาย
ครับบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้าทำไมทางโน้น ต้องแอดมินต้องคอยบอกว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน 9 กับ 6 ตัวเดียวกันว่าซั่นถ้าทางพี่นะพี่อยู่ทางภาคใต้ว่าซั่นทางภาคใต้นี่เขาจะ ว่าแถวภาคใต้เขาจะรู้กันหมดเลยนะว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นก็บอกภาษาใต้เนาะอันออกอันนั่นจักหน่อย
จ้ะ
แต่ว่ามันก็คือว่าเนาะแม่โชคไผโชคมันเนาะบุญวาสนา
แม่นจ้ะ
แต่ว่าก็โอ้สนอกตด่
เมื อนั้นอันที่เห็นเพิ่นเอาเบอร์น้ำแอดมาน่ะมาหาอยู่บ้านบ่แม่นคุณแม่ได้ก่อนคุณแม่อีก
บ่
คนโชคชัยน่ะ เพิ่นเขียนให้อีหยังอ่ะ789เลยบัดที่นี่เพิ่นมาวนซื้อแต่เลขอัน
อืม
ไอ้402นี่เพิ่นก็เลยลืมซื้อตัวนั้นเพิ่นโทรมามื้อเช้านี่โอ้ยเพิ่นฮ้องอยู่เพิ่นเหลือใจคัก เพิ่นเขียนให้อันต่อโตเพิ่นเลยนะมื้อนั้นเพิ่นอยู่บ้านพอดี
อ๋อเพิ่นมาหาเพิ่นมาหาน้องเก้าจอมแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้เพิ่นมาเพิ่น
เพิ่นเขียนให้เลยว่าเพิ่นฮ้องว่าซั่นเสียดายว่าซั่น
ว่า เพิ่นได้เลข789มาติ
จ้าเพิ่นน้องเพิ่นเขียนให้เพิ่น
โอ้โอ้โอ้
เขียนให้เองเพิ่นขอไปซื้อฮานอยมื้อเพิ่นมาน่ะ
อื
บัดนี้ฮานอยมันมื้อนั้นมันบ่ออก
ม ครับ
มันเลยมาออกอีกมื้อนึงบัดทีนี้เพิ่นเลยว่าเอาละสิรอซื้อเลขใหญ่อีก อันนี้เพิ่นเลยลืมเพิ่นมาพะวงเอาแต่402เลขอันด่วนๆหยังก็บ่ฮู้นี่ แล้วก็มีผู้ว่าซื้อบ่ได้เลขสองตัวนี่ ต้องเฮ็ดให้ใหม่แล้ว มันนี่มันล้วนได้83หยังอีกโอ้ยวุ่นวายไปเบิด
โอ้จังว่าผมก็ ว่าเอ๊ะเป็นหยังอันตัวเลขน้องอาจอมเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะซื้อได้บ่ได้มันก็เป็นบุญเฮาเนาะบัดนี้เป็นหยังคือไปขอเอาไหมซั่นเดะ
จ้าจ้า
<laughs>
ไปขอเอาไม่ว่าซื้อบ่ได้ทั้งสองชุดเลยจะสิเฮ็ดจั่งใด
ขอส่วนตัว ครับ
มันมาเฮ็ดฮ้อนๆมันเฮ็ดบ่ได้เนาะจ้าเลขมันเพิ่นก็จักสิเฮ็ดจั่งใด
ครับ
ในฐานะคนให้หวยอ่ะมันมีลำบากใจทุกอย่างก็เลยต้องเฮ็ดเฮ็ดแล้วบ่ถูกเห็นบ่หั่น
อ๋อ ครับ
สุดท้ายก็ไปซื้อกันอยู่64ถือ 64ก็โชคดีที่ว่าถือ64พอได้ใช้นี่ค่าเลขก็บ่ได้เหลือผู้ละหลายก็ยังดีกว่าบ่ถือบัดนี้
อืม อืม ครับ
ก็พากันอ้อยมาบัดทีนี้เห็นบ่
<laughs> เอาแต่ว่า FC คนมีโชคที่เพิ่นเดินทางไปหาน้องเก้าจอมก่อนนั่นเพิ่นขอฮานอยว่าติ
จ้าเพิ่นขออันว่าน อันคุณแม่ขอหาน้อยแน่ว่าสิ
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าอุ้ยผมไม่ถนัด
อื
บ่ถนัดเขียนหยังก็เขียนมาโลดว่าซั่นพ่อว่า
ม ครับ
เพิ่นก็เลยเขียนให้ เขียนก็ 789ว่าที่นี่789เพิ่นก็เลยมื้อนั้นเพิ่นกลับบ้านไปเพิ่นไปซื้อหาน้อยมันบ่ออกหาน้อยมื้อนั้นมันมาออกอีกมื้อนึง18หรือว่า78นี่ล่ะ
ครับ ครับ
ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ บางคนก็เห็นว่าเป็น789บางคนก็ที่มานํกัน3คนน่ะบางคนก็เห็นเป็น189ว่ะเพิ่นก็ว่าจังซี่
อืม อื
แต่ที่นี่เพิ่นตั้งใจที่ซื้อนี่เต็มที่ล่ะ
ม
พอเพิ่นมาเห็นนั่นคลิปปุ๊บ402ปุ๊บปาดตัวนี้หรือว่าซื้อได้อยู่แถวนี้ก็ซื้อบ่ได้
<laughs> ครับ
402เลย
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าตัวละ500เลยว่าซั่นตัวละ 2,000 อย่างนี้นะ
อืมอ๋อ
เพิ่นก็เลยโทรมาเมื่อเช้านี้
ครับ
เพิ่นสิมาอีกอยู่ว่าซั่น
โทรมาห้องโอ้ยๆอยู่บ่ <laughs>
เพิ่นสิมาอีกอยู่ <laughs> มาวันเสาร์สิมาอีกว่าซั่นโทรมาบอก
ครับ ครับ ก็มีคน ขอเบอร์มาหลายอยู่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยสำบายเมื่อกี้นี่ก็โทรมาขอผมก็เลยว่าเดี๋ยวสิขออนุญาต
แม่นอยู่ค่ะเมื่อกี้เพิ่นโทรมาแล้วล่ะ
สิขออนุญาต คลิปนี้ครับก็สิเอาเบอร์คุณแม่น้องเก้าจอมนี่ ลงในคลิปนำ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเพราะว่าบางเทื่อผู้เพิ่นอยากเดินทางไป อยากจะไปให้ น้องเก้าจอมเบิ่งให้เรื่องโรคภัยไข้เจ็บบ่ว่าสิเป็นเรื่อง ที่เรื่องทางสิขายที่ขายทางจังซี่นะครับ
จ้ะ
เนาะก็สิลงเลยเนาะคลิปนี้ลงให้เพิ่นซะ
ลง เลยก็ได้จ้ะลงให้เพิ่นซะสิได้บ่ต้องแอดบ่ต้องได้ยากเดี๋ยวมาตอบคอมเมนต์กันหลายอุบาท
ครับ <laughs> ครับผม <laughs> ตอบก็ตอบเท่าที่ตอบไหวครับคอมเมนต์ก็ได้เพราะ
จ้ะ
ว่าก็หลายแต่ว่าก็ดีอยู่ดอกครับ
แม่นอยู่จ้ะ
FC เพิ่นคอมเมนต์มาก ก็ดีใจอยู่ที่เห็นคอมเมนต์หลายๆนะครับก็อยากให้เพิ่นคอมเมนต์ซุคนพุ่นล่ะ
จ้ะดีใจอยู่ เพิ่นสนใจเฮาเนาะก็ดีอยู่
ครับแม่นแม่นแม่นเพิ่นก็ต้องสนับสนุนเฮาเนาะเพิ่นยังค่อยมาคอมเมนต์แม่นบ่ซั่น เห็นคอมเมนต์ก็ดีใจก็ไล่ตอบ
จ้ะ ดีใจแล้วล่ะบาง
อันใดพิมพ์บ่ได้ก็กดแต่หัวใจกับถูกใจ
บ่มักบ่ชอบก็ผ่านไปเฮาก็บ่ต้องไปอิหยังมากมายดอกเพราะว่ามันคือ มีคนชอบและบ่ชอบแหละปกติเนาะ
<laughs> ครับ ครับผม
แม่ก็บ่ได้เครียดอิหยังกับคอมเมนต์หรอกบางทีก็มีแน่ล่ะเฮาไปเฮารู้อยู่แล้วว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น
ครับ
ก็บ่ว่ากันนั่นเป็นสิทธิ์ของเพิ่น
ครับ โอ้ยแนวทางเนาะก็มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาแต่ว่าระหว่าง 94
มันคือ แนวทางเนาะจ้ะ
ครับ เอา4กับ64นี่ก็สิว่าหลุดก็บ่ว่าหลุดดอกไปถ้าผู้เอาเป็นก็ถือคือว่าล่ะ
เพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าหั่นลืมบอกแอดเว้าเนาะว่า6กับ9ตัวเดียวกันปกติแอดก็สิเว้าอยู่นะ
เออ ก็แปลกนี่ครับผมก็ลืมเว้าคือกันแหม
ก็เลยบ่ได้ว่า ก็ว่าพ่อลีบ่คิดว่าเพิ่นได้เว้าบ่เพิ่นก็สิเว้าเป็นอยู่ว่าเพิ่นก็คือยังเคยเว้าอยู่ก็ว่า
เออ ครับอัน บ่แม่นหยังนี่คุณแม่ก็อีกอันหนึงก็สิบ่เว้าว่า94 9กับ6ตัวเดียวกันเด้ออย่าลืม64นะเจ้าของบ่มัก 64เรื่องของเรื่องนะ
จ้ะ
<laughs> เอาบัดนี้คุณแม่เป็นจังไดเนาะบัดนี้มื้อคืนนี่ปกติน้องเพิ่นสินั่งต่องวดแม่นบ่ครับกลางคืนสินั่ง
นั่งแล้วจ้ะนั่งแล้ว
เนาะนั่งแล้วแม่นบ่ บัดนี้ได้แนวทางตัวใดเนาะบัดนี้
จ้ะนั่งแล้ว อันนี้ อันที่ตัวที่อันแอดอันพ่อส่งไปให้นั่นพ่อส่งผิดด้วยนั่นน่ะ
เอาส่งผิดบ่ครับ
พ่อส่งผิดส่งผิดจ้ะ
อ๋อ
พ่อส่งผิดหมอง อันนี้ไอ้เพิ่นให้537กับ61จ้ะ
น่ะ
พ่อเบิ่งกระดาษ
537
จ้ะ537กับ61
กับ61เนาะครับเนาะ
พ่อ จ้ะจ้ะ
มันโดน
537เดี๋ยวผมขอจดแป๊บนึงครับ
ท่านนั้น คือยังหาแต่ข่อยข่อยคือจัง
จ้ะ 537 กับ 61
อืมเห็นเลข53แล้วคือมักแท้เนาะบาดนี้เนาะ
อันเพิ่นว่าเด้แม่ น้าเขาจะโทรมาหาผมอีกไหมเหรอเลขไม่เข้าว่าซั่นว่า เมื่อวานนี่โอ้ยสิบ่ฮู้คือกันเพิ่นสิให้ออกอีกบ่ฮู้บ่เข้าก็เลยว่าสิ
ครับ
มันถูกอยู่แล้ว94กับ64บ่ฮู้แล้ว
อ๋อ
แต่เจ้าของก็ยังบ่ซื้อเลย
<laughs> อ๋อเดี๋ยวสิไปหาอยู่ดอกครับ สิไปหาอยู่เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าสิสามารถไอ้นี่ไปได้ตอนไหน
จ้ะ
นะครับ
จ้าบ่เป็นหยังหรอกจ้าสะดวกยามใดก็ได้ดอกบ่ได้อิหยังปานนั้น
ครับ
แต่บ่
งานอันก็ฮู้ว่างานหลายอยู่จ้าบ่ได้ว่าอิหยังดอก
ครับ แต่ว่าไปนี่ก็อาจ
ปีหน้าค่อยมาก็ได้
ปีหน้าบ่
ปีหน้าค่อยมาก็ได้ใกล้สิ
มันบ่
<laughs>
นั่น
เบิ
ครับ
บ่มาได้
ดปีแล้วล่ะ
ครับ
เลข
เอาเรา
เลขไป
คุณแม่ อ่า537กับ61นี่น้องเพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นว่าจั่งใดแหน่บ่ครับ
บ่ว่าจังไดจ้าก็ว่าเอ้าไปงวดนี้ก็ว่าจั่งซี้ซื่อ
อืมเลขนี่ล่ะว่าติ
เอานี่ล่ะว่าซั่นว่า
บ่
ก็ว่าโอ้คือไวแท้เนาะเลยว่างวดนี้เพิ่นอารมณ์ดีขึ้นได้เหมือนว่าเพิ่นยิ้มๆนะ
ครับ
อารมณ์ดีขึ้นเฮ็ดไปก็หัวไปนะ
จังไหนคือไปกวนเด้อ
ครับ
ตามหัวไป พวกนี้ถือ94แล้ว64ก็พอดีใส่หนี้องค์พ่อเอ้ยอันได้ใส่ค่าเลขพอดีลูกก็บ่ได้ใส่ขันเด้อเพิ่นก็บอกว่าใส่ก็บ่เป็นหยังดอกเพิ่นก็ว่า
ครับ
เลขมันบ่ถือบ่ส่งขนาดนั้นเพิ่นก็ว่า
อืม
ก็ซื้อผลหมากรากไม้
<laughs> ครับ
ก็ให้มาอยู่ดอกเงินไปโรงเรียนเพิ่นก็ให้กันทุกคนนั่นล่ะแต่บ่ได้ให้หลาย
ครับ
มันก็บ่ถือหลายเนาะเป็นตกกันเนาะ
ครับแม่นๆก็ให้แต่ว่าเป็นตัวกัน
จ้า
นะครับเป็นตัวกันแต่ว่าก็บ่ทันได้ขีดเส้นใต้บ่ทันหยังแม่นบ่ครับ
บ่จ้ะบ่ทันได้ขีด
อืม
เพิ่นได้ขีดเส้นใต้บ่มื้อเช้า บ่ว่าซั่นจ้ะ แอดขีดออกก็ได้คันแอดมัก53ก็ขีดเอาเลยโลด
คิดเอาเลย <laughs> โอ้ย
ขีดเอาเลยโลดเพราะหยังคันมักตัวใดอันแอดมักตัวใด แม่ก็ดีใจอยู่ว่ามีคนมักนำก็ขีดเอาเลยเพิ่นบ่ได้ว่าดอก
ครับ
เออ
พอดีไปเฮ็ดบุญมาครับได้มาตัวเดียวกันเลย ผิดแต่ตัวท้าย
อ๋อ
5กับ3นี่ตัวเดียวกันตัวที่3นั่นผิดหน่อยหนึ่งผิดแต้มเดียว
อ๋อ
ผิดแต้มเดียวแค่นั้นแหละครับตัวสุดท้ายนะ
จ้ะจ้ะ แต้มเดียวติ
ครับตัวสุดท้ายมันบ่เป็นเลข7แต่ว่าเป็นเลขตัวอื่นครับแต่ว่าห่างกันแต้มเดียว
ค่ะ
ก็เลยว่าโอ้มาทางเดียวกันแล้วเด้อบาดนี้สนอก <laughs> เดี๋ยว
เอออาจสิขึ้นหรือลงก็ได้เด้ออันนี้มัน 537 อาจสิ538ก็ได้
แมนครับแมนแมน
หรือไม่ก็สิอาจ
538 536 ไปยังสิเนาะ
536ก็ได้จ้ะ
ครับเพราะว่าเลขน้อง
ต้องสิเข้ากันกับ มันประมาณนี้ล่ะเลขเพิ่นน่ะจังว่าล่ะ
ครับ สิมีหนึ่ง
เลขเนาะ
สิมีหนึ่งตัวที่
เอายาก
อาจจะเพิ่มแต้มลดแต้มแม่นบ่ครับโดยปกติ
จ้ะอาจจะเพิ่มแต้มลดแต้มแต่ว่านี่
อืม สามตัว 537ครับเลขสองตัวก็คือ61อ๋อคุณแม่เดี๋ยวผมสอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึง
ไปตรงนะ จ้ะ จ้ะ
เลขสองตัวนี่ เวลาเข้าเนี่ย จะเข้าเฉพาะล่างบ่ครับหรือว่าไปเป็นบนก็ได้
อันนี้มันสามารถบนล่างได้เลยจ้ะเลขเพิ่นจังซี้
อืม
มันบ่ได้ว่าเจาะจงว่าแต่สิเป็นล่างเด้
ครับบ่ได้เจาะจงว่าสองตัวนี่สิเป็นล่างสามตัวนี่สิเป็นบนบ่ได้เจาะจงแม่นบ่ครับ
จ้ะ จ้ะ
เวลา FC เพิ่นไปเลือกซื้อเพิ่นก็ต้อง ตัดเลือกซื้อสองตัวนำตัดเบิ่งตัวท้าย
จ้ะประมาณนั้นล่ะ
ไปหาเลือกซื้อสลากเนาะกินแบ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
<laughs> เอาก็ถือว่าชัดเจนอยู่ครับแล้วก็ อีกรอบหนึ่งก็คือวันที่ 1เอ้ยบ่แม่นครับวันที่30เนาะ
จ้ะประมาณนั้นล่ะ
คืนวันที่ 30แม่นบ่ครับ
จ้ะ
ก็คือทุกรอบจะ
อันนี้คันเพิ่นนั่นคันเพิ่นเฮ็ดก่อนหน้านั้นได้ก็สิให้ก่อนหน้านั้น
แต่ว่าโดยปกติก็คือคืนก่อนหวยออก
จ้ะเพราะเพิ่นนั่งต่องวดแล้วแหมทีนี้เพื่อสิเอามันเพื่ออันนั้นนะอันนั้น
ครับ ครับ
จ้ะ
เอาครั้งสั้นกะผมก็สิรบกวนเวลาส่ำนี้ละสั่นนะครับผม
จ้ะฝากบอก
ครับ
FC แหน่เด้อ
ครับผมฝาก
ผิด ขอโทษหลายๆ
คุณแม่ฝากได้เลยครับเพราะว่าลงไปเพิ่นก็ได้ยินอยู่ดอกโอ้ยแต่ว่าโอ้ยตัวเลขมันก็
จ้ะ
มันถูกอยู่ดอกคุณแม่บ่แม่นว่าบ่ถูก
เออจักสิว่าจั่งใดมีเข้ามีหลุดเนาะจักสิว่าจั่งใดจ้ะ
ครับ เลขน่ะมันถูกอยู่แต่ว่าเพิ่นหังมันหังบังเพิ่นมีบังนิดๆนั่นนะเรื่องของเรื่องน่ะ
เพิ่นมีบางอีหลี
ครับ
เข้าใจอยู่จ้ะ
ครับ เอาจั่งใดก็ขอบคุณคุณแม่น้องกระจอมหลายๆครับผม
จ้าจ้ะ
ครับขอบคุณครับผม
สวัสดีจ้ะ